ที่เกิดมาเป็นต่างชาติหาแดกบนเมืองนี้ก็ต้องเกิดใหม่นะคะเพราะชาตินี้พิมพ์ขอจริงๆค่ะพิมพ์เกิดเป็นคนไทยค่ะ เกิดมาไม่หาแดกบนชาติอื่นแล้วไม่เคยเอาตังต่างชาติเข้ามาเลย ดูงบประมาณได้ค่ะชาตินี้เอาตังต่างชาติมาแล้วทำบุญให้คนไทยตลอด ไม่ใช่ทำบุญสิ คืนประโยชน์ให้บ้านเมือง
ใช่ครับ
คืนทั้งคน คืนทั้งประเทศชาติคืนทั้งค่าแผ่นดินที่เกิด แม่งภูมิใจมากเพื่อรัก9ล้านคนผู้ติดตามแล้วก็16ล้าน account ที่เคยซื้อของเพื่อนขา ทุกบาททุกสตางค์ ที่จ่ายตังค์เข้ามาเสียภาษีแล้วก็คิดตังค์หมดแล้วว่าตังค์ที่เพื่อนจ่ายคืนสู่แผ่นดินค่ะ
แล้ววินก็รักเมืองไทยสุดหัวใจพร้อมอุทิศตนให้กับเมืองไทยสุดหัวใจ แล้วคนบอกว่าวินขนเงินกลับประเทศจะบ้าเหรอพี่ธุรกิจที่นู่นวินก็ ดีอยู่แล้ววินไม่มีอะไรเลยแล้ววินเปลี่ยนกระพืชของวินไม่ได้เปลี่ยนชาติกำเนิดวินไม่ได้วินก็ภูมิใจที่วินเกิดเป็นคนลาวแล้วก็วินก็รักเมืองไทยสุดหัวใจ ญาตินะครับเชื้อสายวินก็เป็นคนไทยแต่วินเกิดที่ลาวไงอู้กำเมืองได้ครับสวัสดีโปรเมพี่น้องทุกคนนะครับก็คืออยู่ที่บ้านใกล้เฮือนเคียงกันนี่แหละครับมีอะไรก็รักกันไว้ไม่ต้องแบบว่า คือ ถ้าใครขายดีพี่ก็ดีใจด้วยพี่ไม่เคยคิดที่จะโกรธหรือไม่เคยคิดที่แบบจะรู้สึกอิจฉาหรือเสียใจหรืออะไรเลยนะเว้ยนี่พูดจากใจจริงรักกันไว้อันเนี้ยพูดความต้องทุกคนต้องการความรักวินพูดแค่นี้แหละ